สวัสดีครับ
สวัสดีครับนะครับสวัสดีท่านผู้ชมฮะผมนิติวิเศษประสิทธิ์และคุณ
ภัควัฒน์ เลาหวิโรจน์ครับ
ครับวันนี้เราสองคนมาทำอะไรกันอยู่ในรถเนี่ย
มาทำอะไรกัน
นั่นนะสิ
ภารกิจพิเศษนะครับ
ใช่ก็อย่างที่เกริ่นนำในช่วงเปิดรายการว่าเราจะมาแนะนำเรื่องของวิธีการใช้งานแล้วก็เรื่องของเอ่อวิทยุ Android Lenovo นะฮะ
ครับ จากค่าย Lenovo นะครับ
ครับซึ่ง
ก็เอาเราวันนี้ผมติดตั้งจริงในรถนะครับ
อ่า ครับ
ก็เป็นรถ เอ็ม จี สามนะฮะคันเล็กๆกระทัดรัดนี่แหละนะครับ
ครับ ครับ
ก็เดี๋ยวเราจะค่อยๆมา
อ่าส่วน
อธิบาย
วิทยุ Android ที่เราติดตั้งบอกชื่อรุ่นท่านผู้ชมนิดหนึ่งนะ
ครับ
ก็เป็น Lenovo D 1 Pro
แต่ ดี วัน Pro นะฮะ
ขนาดจอ เก้านิ้ว
เก้า นิ้วตัวนี้ เก้า นิ้ว
นะครับก็ขออนุญาตขยายความนิดนึงนะฮะสำหรับ ดี วัน Pro ของ Lenovo เนี่ยก็จะมีอยู่สองขนาดหน้าจอ
ครับ
นะครับก็คือเก้านิ้วแล้วก็สิบนิ้ว
สิบนิ้วนะฮะคือคือตอนนี้ที่ที่เท่าที่เห็นข้อมูลก็จะมี
นะฮะ
สอง รุ่นสองขนาดนะครับ
อ่า ครับ ครับ
ก็ใน ดี วัน เนี่ย ในในอนุกรม ดี วัน ก็จะมี ดี วัน ที่เป็น standard
อ่า
แล้วก็ ดี วัน Pro นะฮะซึ่งทั้งสองรุ่นเนี่ยก็จะมีทั้ง
Pro ครับ
เก้า นิ้วและ สิบนิ้วให้เลือก
สิบนิ้ว นะฮะ
นะครับ ก็อยู่ที่สเปคที่เราเลือกนะครับ
ใช่เรื่องของ ROM กับ RAM อะไร
ถ้าตัว standard ก็จะสเปคธรรมดาหน่อยนะฮะสำหรับราคาประหยัด
ใช่ ครับ
นะครับ แต่ถ้าหากว่าอยากได้ประสิทธิภาพสูงๆ ลื่นไหลแบบไม่มีสะดุดแน่นอนนะฮะ
อืม
ไม่ต้องหน่วงไม่ต้องช้าฮะ
ครับ
ก็เลือกรุ่นท็อปหน่อยนะครับ พวกกลุ่มที่แรมสี่
อ่า
หกสิบสี่นะครับแรมสี่
ครับ
รอมหกสิบสี่ อะไรเงี้ยครับ
ใช่ครับแล้วก็จะมีอีกซีรีส์หนึ่งก็คือจะเป็นเรื่องของที่มีกล้อง
ก็ กล้อง สามร้อยหกสิบองศาที่
อ่าหกองศา
ที่มาในแพ็กเกจเขาเลย
ครับ
นะครับ ก็นั่นก็เป็นอีกโมเดลหนึ่งซึ่งน่าสนใจมากนะครับ
อ่า
ก็ยังไงฮะอาจจะหาข้อมูลได้นะฮะ
ถูกถูกส่วนวันนี้ที่เรานำเสนอเนี่ยผมกับคุณภควัฒน์ก็จะแนะนำท่านผู้ชมเป็นเป็นส่วนๆเป็นภาคๆไป
ในอินเทอร์เน็ต เอาเป็นเหมือน episode ไปว่า
อืม
คลิปตอนต้นเราก็จะบรรยายอาจจะเป็นพูดเรื่องของภาพรวมว่าใช้งาน
อ่าการใช้งานการควบคุมสั่งการ
มีฟังก์ชันอะไรเบื้องต้นมั่งควบคุมสั่งการยังไงได้อะไรเงี้ย
ครับ ครับเพื่อเพื่อหนึ่งคือไม่คลิปยาวจนเกินไป
ครับ
เพราะถ้าเล่นม้วนเดียวจบนี่ผมว่า
ใส่หลายชั่วโมงฮะเบื่อกันก่อน
อ่าแล้วก็บางทีชมไปชมมาเผลอหลับก็จะตกหล่นข้อมูลไปได้บ้างนะ
นะครับ ใช่ ทีนี้เรามาดูภาคแรกเนี่ย
อ้าว
นะฮะภาคแรกเราจะพูดเรื่องเกี่ยวกับการใช้งานทั่วไปเบื้องต้นนะฮะว่า
ครับ ครับ
ว่าเครื่องจะใช้งานยังไงบ้างนะฮะอันนี้ติดตั้งเรียบร้อยนะฮะเปิดเครื่องมาเรียบร้อย ถ้าจะเห็นตัว Graphic User Interface ของ Lenovo ซึ่งหน้าตาดีไซน์สวยงามแตกต่างจากค่ายอื่นๆแน่นอนนะฮะ
อืม แล้วก็มองเห็นได้ชัดเจน การควบคุมสั่งการเนี่ยไม่ไม่พลาดเลยล่ะ
ใช่ ครับ ดูจาก interface นะฮะเบื้องต้นจะเห็นเห็นได้ชัดเลย
ครับ
คือเราสามารถที่จะเปลี่ยนจากเครื่องเสียงเดิมๆที่มีอยู่ในรถเนี่ย
ครับ
บางคนกังวลว่าเปลี่ยนแล้วมันจะยุ่งยากวุ่นวายจะใช้งานยากใช้งานไม่สะดวกหรือเปล่า
อืม นั่นน่ะสิ
ผมบอกบอกเลยว่าง่าย
อืม
ไม่ได้แตกต่างนะฮะจะแตกต่างก็หนึ่งเรามีภาพไว้ดูละมีทีวีมีจอไว้ดูหนังดูทีวีเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับ
ใช่ อ่า ก็คือได้ทั้งภาพทั้งเสียงว่างั้นเถอะ
ใช่ก็อันนี้เห็นไหม part ที่เขาแบ่งให้เรา
อ่า ครับ
ชัดเจนเลย
ครับ
ว่าเราจะทำอะไรอ่ะ navigation ก็เกี่ยวกับระบบนำทาง
อ่า อ่า แผนที่
แผนที่นำทางต่างๆนะฮะก็จะทำให้เราสะดวกในการเดินทางแน่นอนนะครับ
ครับ
part ที่เป็น music ก็จะเกี่ยวกับ
อืม ฟังเพลง
การฟังเพลงนะฮะเราอยากฟังเพลงโอเคกดเข้าไปที่
อืม
music ก็จะมีฟังก์ชันอะไรให้เลือกที่จะฟังเพลงได้
ครับ อื ม
ทั้งฟังเพลงจาก ยู เอส บี
ครับ
นะครับ ก็ <coughs> คือคือจะ ยู เอส บี เราจะสามารถเสียบ thumb drive เข้าไปได้ เสียบฮาร์ดไดรฟ์ใหญ่ๆเข้าไปก็ได้นะครับ
อ่า ฮาร์ดดิสก์
แล้วก็
phone
part ที่ สาม ก็จะเป็น phone ก็เกี่ยวกับโทรศัพท์บลูทูธที่เราเชื่อมต่อ
อ่าบลูทูธ hands-free
นะครับ จะใช่จะคุยโทรศัพท์ได้จากตรงนี้เลยนะครับก็ไม่ต้องไปนั่งยกหูยกเครื่องขึ้นมาละ
อืม ครับ
นะครับ ตรงนี้ก็ทำได้เลยฟังเพลงได้ด้วยบลูทูธก็ยังฟังเพลงได้ด้วยนะครับ
ฟังเพลงได้ด้วยนะ อ่า เอทูดีพี
แล้วก็ในอีกส่วนหนึ่งอีก part หนึ่งก็จะเป็นวิทยุละภาครับวิทยุ radio ที่เขียนว่า radio
อ่านี่คือพื้นฐานอ่าพื้นฐานฟังก์ชันพื้นฐาน
นะครับอันนี้คือพื้นฐาน อันนี้คือทุกๆคนเวลาจะใช้เครื่องเสียงก็ใช้งานหลักอยู่เท่านี้
อ๋อครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปห่วงว่ามันจะใช้ยาก ในในการใช้ที่อาจจะซับซ้อนยุ่งยากหน่อยก็คือการ
อืม
set up เครื่องเข้าไปลึกๆ ซึ่งในใน user ปกติก็อาจจะไม่ได้ใช้ด้วยซ้ำไป
ถูก
นะครับ ก็เนี่ยสี่ part นี้ง่ายๆเลย
อืม
นะครับ ส่วนตรงมุมตรงนี้โซนบนเนี่ยท่านจะเห็นมีอยู่อีก
อ่าโซนบน ครับ
สาม ฟังก์ชัน
ครับ
นะครับที่จะเลือกใช้นะครับ ก็อันแรกง่ายที่สุดเลย
ที่เป็นหลอดไฟ
ที่เป็นรูปไม่รู้รูปอะไรนะ
หลอดไฟ หลอดไฟแล้วกันนะหลอดไฟหลอดไฟ
<laughs> หลอดไฟนะ เออไม่ใช่ไม่ใช่หัวเราแล้วไฟสว่างนะฮะ
<laughs> ไม่ใช่ หลอดไฟครับ
ก็เป็นรูปหลอดไฟนะครับ หลอดไฟได้ทำอะไร
อ่า
ก็ดับหน้าจอไงพูดง่ายๆนะฮะเวลาบางทีกลางค่ำคืนขับระหว่างทางเดินทางไกลขับข้ามจังหวัดบางทีเรารู้สึกว่ามันมีแสงกวนตาแล้วเสียสมาธิ
อ๋อ เวลากลางค่ำกลางคืนนะ อืม
เรากด
แตะ
ตุ๊
อ๋อ
ดับเลยไม่ต้องมากดอุ้ยสามสี่ชั้นกว่าจะดับไฟได้เหมือนบาง
ครับ ใช่ใช่เสียเวลาแล้วก็อันตราย
ค่ายใช่ นี่คือเขาเขารู้ว่า user ต้องการอะไร
อืม
เพราะฉะนั้นออกแบบ user interface มาใช้งานง่าย
ครับ
แล้วนี่จะกลับมาไงครับพี่
อ่า แตะอีกทีไหมอ๋อ
ก็แตะอีกทีก็มาละนะฮะ
โอเคแจ๋ว
หรือว่าเราจะสั่งการอะไรอย่างอื่นในวิทยุเราก็แค่แตะแล้วภาพมันก็จะกลับมา
ครับ โอเค
ซึ่งฟังก์ชันไฟเนี่ย
อืม
นอกจากสั่งดับไฟแล้วเนี่ย ก็ยังมี ส่วนของ dimmer ก็คือกลางวันกลางคืนเราจะสามารถให้เขา สว่างมืด
อ๋อ
ไม่เหมือนกันได้
ตามที่เราเปิดสวิตช์ไฟหน้าของรถ
ใช่ ใช่ ไฟหน้ามีสายเส้นหนึ่งซึ่งต่อกับไฟหน้าอยู่แล้วเนี่ยนะครับ ถ้าเรากลางวันเราปิดไฟเนี่ย
อ่า จอก็จะสว่างขึ้นมา
จอสว่าง
ครับ
เพราะว่าจะต้องสู้แสงตอนกลางวันนะครับพอกลางคืนเราเปิดไฟหน้าปุ๊บ
อืม
มันจะ dim
ครับ
dim ลงไปนิดหนึ่งนะครับ หรือว่าเราสั่งได้ว่าจะให้ dim มาก dim น้อยเราสามารถที่จะ control สั่งลงไปได้
โอ้
นะครับ
ละเอียดดี
อันนี้ถ้าจะสั่งทำยังไงก็เลื่อนหน้าจอลงมา
อ่าก็เลื่อน อ๋อ อันนี้ก็เป็นจะเป็นทาบ taskbar ด้านบน
นะครับก็จะมีฮะใช่ความสว่างมืด
อ่า ครับ
จะแค่ไหนก็จัดกันไป
อืม ก็ลักษณะเมนูจะคล้ายกับสมาร์ทโฟน
นะฮะ
Android หรือว่าแท็บเล็ต Android ที่เราใช้งานกันอยู่
ใช่ฮะคือคือถ้าเป็นคนที่ใช้โทรศัพท์ Android กันอยู่แล้วเนี่ย
ก็ไม่
ผมว่าใช้งานไม่ยากแน่นอนนะฮะ
ไม่ไม่ถือว่ามันแปลกแตกต่างอะไรมากนัก
และโซนนี้จริงๆที่เอามือลูดลงมาเนี่ยมันก็เหมือนโทรศัพท์ทั่วไปนะฮะลูดลงมาจะมีอะไรบ้างอยู่ในนี้นะครับที่ดูจะมีไอคอนที่เป็น
ฮะ ครับ อ่า
Wi-Fi นะฮะต่อ Connect Wi-Fi ตัวนี้จะเป็น
ครับ
Clean Memory ในเครื่องพวก cache ต่างๆ
อ๋อ ครับ
ที่มันเป็น
พวกล้างไฟล์ขยะ
ล้างไฟล์นะฮะ
ครับ
ตัวนี้ก็เป็น Setup เกี่ยวกับ Android ซึ่งอันนี้จะเข้าไป
อืม
สอง อันนี้เข้าไปนะครับก็จะเข้าไปเซตอะไรได้ลึกๆนะครับ
ครับ อืม
ตรงนี้ก็เป็น Car Setting เรียกว่า Car Setting ที่เกี่ยวกับ
อ่า อัน นี้ อันนี้แปลกอ่า อันนี้แปลก เพิ่มเติมมาต้องบอกว่าอย่างนั้น
การ เป็นการ setting เกี่ยวกับที่เกี่ยวข้องกับ เมื่อเรามาอยู่ในรถเราจะใช้งานอะไรนะฮะ
อ๋อ ครับ
อันนี้ก็ง่าย
ครับ
ครับ
เมื่อกี้คุณภควัตค้างต่อจากหลอดไฟ อ่ะเอานิดนึง
หลอดไฟเมื่อกี้หลอดไฟเสร็จ
อ่า
อันนี้ก็คือเป็นฟันเฟืองนี้ก็คือเป็นการ setup
Set up อ๋อ
นะเข้าไป setup ระบบ Android
ครับ
ต่างๆนะครับเซตเปลี่ยนภาษา
อืม
set network ที่เราจะใช้อินเทอร์เน็ตนะฮะดู Wi-Fi ดูอะไร
อ่าหรือว่าเรื่องเรื่องจอแสดงผล
ใช่ ตรงนี้ก็มีให้เลือกเลยเนี่ยรูดขึ้นไปเยอะแยะนะฮะ
ครับ
แล้วก็อย่าง System เนี่ยจะเปลี่ยนภาษาเราเข้าไปตรง
อืม
System
ครับ
นะครับ แล้วก็ดูที่ language input นะว่า
ก็เลือกเอา อ่า
เราใช้ภาษาอะไรเงี้ย
ครับ อันนี้ก็ตั้งเป็นภาษาอังกฤษอยู่นะ
นะครับ เราใส่ภาษาอังกฤษ
อืม
เราใส่ภาษาไทย
ก็แตะ
ก็กดไทยเข้าไป
ดึง
นะฮะแล้วก็เอาไทยขึ้นไปข้างบนก็ได้รูดขึ้นไป
back ดีกว่า อ๋อ drag and drop
ใช่ใช่ drag and drop นะฮะ
อืม
เนี่ย
ป๊าดอืม
นะฮะ ไหนอยู่ไหนละนี่ไทยนะ
อ่า
ผมรูดไปปุ๊บพอ
อืม
พอ สังเกตถ้าเอาไทยขึ้นไปไว้บน
นั่นก็จะ
ตรงนี้จะเปลี่ยนภาษาเป็นไทยเลย
ใช่ default เป็นภาษานั้นเลย
นะฮะ ถ้าตรงนี้
เอาอังกฤษขึ้นไป
ขยับอังกฤษขึ้นบนบนก็จะเป็นภาษาอังกฤษ
ครับ ครับ อืมสะดวก
นะครับ
สะดวก back ออกมา
แต่ว่าเดี๋ยวในคลิปนี้เราจะใช้ภาษาอังกฤษละกัน เพราะว่าเป็นภาษาไทยบางทีก็จะ
อ่า เพื่อ
งงๆนิดนึงภาษา
แฟนๆต่างชาติเข้ามาดูว่าจะงง
นะครับ
นะ
นะครับก็นี้ก็จะมีเรื่องการปรับตั้งเวลา
อ่า
นะครับ จะ sync กับจี
ก็ปรับได้ตาม time zone
พี เอสเลยไหม หรือจะดู time zone หรือว่าจะ
อืม
manual ปรับเวลาของเราเอง อันนี้ก็จะมีให้เลือกปรับเช่นกันนะฮะ
อืม ครับ
ก็เกี่ยวกับ device เนี่ย อันนี้เราเราเช็คดูได้ว่า
อืม
ตัวเครื่องเนี่ย
ครับ
สเปคเป็นยังไง นะครับ อย่างตัวนี้เนี่ย
อ่า
อย่างที่บอกเนี่ย Android
Android แปดจุดหนึ่ง
Android version ที่ให้มาก็เป็น
อ่าแรม สี่กิก
แปดจุดหนึ่ง นะครับแรม
อืม
สี่ กิก
ครับ
นะครับ สี่ หกสิบสี่
อืม
รอม หกสิบสี่ เนี่ย เราก็จะดูได้จากตรงนี้เลย
ครับ
นะครับ
แบ็กกลับขึ้นมา
Back
จึ๊บ
ออกไปก่อนนะครับอ่ะ
อ่ากด home กลับมาแล้ว
หน้า Home
ครับ
ในส่วนของตรงนี้ก็มีอีกนะครับ ตรงนี้จะเป็น part ที่เกี่ยวกับแอปพลิเคชัน
อืม
แอปพลิเคชันก็กดเข้าไปมันก็จะขึ้นแอปที่เราโหลดไว้
แต่ปุ๊บ อ๋อ เหมือนเป็น shortcut
นะครับ ว่ามีแอปอะไรบ้างเนี่ยเนี่ยเราจะโหลดแอปอะไรเพิ่มเติมแล้วก็จัดการได้นะครับ
อ่า
ซึ่งเดี๋ยวพวกนี้คงจะต้องเล่นกันในคลิปต่อๆไปนะครับใน
สะดวก เป็น ต่อต่อต่อไปครับ
ในฟังก์ชันต่อๆไป นะครับ อันนี้ก็อย่างเงี้ย เน็ตฟง Netflix เนี่ยเรามี
อืม
True ไอ ดี หรือ True Video อยู่ในแอปพวกนี้ได้นะครับ
ครับ
แล้วเราก็ย้อนกลับไปที่
Home
Home กดง่ายๆนะครับ
อ่า
shortcut กลับไป อันนี้คือ
ภาพรวม
เมนูภาพรวมนะครับของเครื่องที่จะทำได้
ครับ ก็เอาเป็นว่าในภาคแรกเนี่ยเราแนะนำพื้นฐานการควบคุมสั่งการมารู้จักกับเรื่องของเมนูต่างๆกันก่อน
ครับ ครับ
ครับ